เบิ่งบรรยากาศน้ำไหลครับพี่น้อง สวัสดีครับ คลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศมื้อจูดบั้งไฟครับ ที่บ้านตาโกนนะครับ ประเพณียิ่งใหญ่ ชมไปแล้วสามคลิปครับ อย่าฟ้าวเบื่อนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่วย ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกด ซับสไครบ์ นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ น้ำที่ขัง อยู่ตามทางครับตอนนี้ก็แห้งลงแล้วครับ แห้งแล้วแห้งแล้วพี่น้อง ย่างมาสักพักก็จะผ่านทาง ศาลปู่ตา ทางคุ้มตะวันตกนะครับ ที่แต่ละปีก็จะมา ไหว้มากราบ เพื่อ บนบานศาลกล่าวนะครับนี่ คุ้มปู่ตาครับ โอ้ย การจราจรก็คึกคักพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังบ้านอ้าวผ่านบ้าน น้องเน็ตนะครับ บ้านลุงเนย คุณลุงบ่ได้มาครับ แต่ว่าปีนี้อะ ลำไยครับดกแห้งครับ คือสิได้กินน้ำหลายพวงอยู่ นะครับ บ้านของคุณป้า อยู่บ่น้อออกไปพุ่นหมดแล้วบ่น้อ น่าจะออกไปข้างบั้งไฟหมดแล้วครับ โอ้ ปลูกดอกไม้ไว้สวยงามครับ รถลาการจราจรจะค่อนข้างเยอะครับ สำหรับ เทศกาลงานบุญบ้านเฮา ก็ค่อยไปครับ ค่อยๆย่าง ค่อยๆเดินทาง อีกบ่กี่ร้อยเมตรครับก็สิฮอด เทศกาลงานบุญบั้งไฟถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งครับที่ ลูกหลานนะครับ จาก ทางอื่นทางไกลกรุงเทพกรุงไทยผู้ไปทำงาน ผู้ไปรับจ้างหรือว่า อยู่เมืองนอกเมืองนาครับ ต้องกลับมาครับ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ เป็นบุญใหญ่ประจำปีนะครับ ก็จะตรงกับอาทิตย์ที่สองของเดือนมิถุนายนครับ ก็จะมีพี่น้องครับเป็นครอบครัวมาตั้ง วงกินข้าวกินน้ำกัน ข้างๆกับ บริเวณจูดบั้งไฟนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องมีเด้งดึงพร้อมนะครับ ก็ตามประสาเด็กน้อยครับ มีเครื่องเล่น นะเพิ่นก็สนุกสนานล่ะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็นั่งให้กำลังใจ มีบ้านล่มครับ พร้อมกับเด้งดึงเด้งดึง เมื่อคืนนี้ม่วนซื่นกับพี่เวียงนฤมลไปแล้วนะครับ ที่งานบุญในวัดนะครับ อ่า มีลูกหลานกับพามาเล่นได้เด้อครับ พอทีมงานบ้านล่มทีมงานเด้งดึงเพิ่นจะได้มีรายได้นะครับ อันนี้ก็ขายผลไม้ผลไม้ครับหลายครับบักเงาะทุเรียน ผลไม้ของดีเมืองศรีสะเกษครับ เสื้อผงเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้นะครับ มากมายหลากหลายครับ บุญบั้งไฟก็ต้องมีบั้งไฟขายพี่น้องนี่บั้งใหญ่บั้งน้อยครับ มาเลือกซื้อกันได้เลือกหากันได้ครับ เยอะแยะมากมายครับ อันนี้ก็ร้านหนึ่งมีฮอดข้างบั้งไฟขายพี่น้องเอ้ยเนี่ยสีชมพูสดใสเลยครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบห้าบาทบังบักใหญ่ครับนี่ โอ้โห มามาครับพี่น้อง บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายเฮาอาหารเครื่องดื่ม ปลาเผา อันนี้ทีมงานเตยปลาเผาครับบ่ฮู้ว่าเตยนี่เตยผู้ชายเตยผู้หญิงครับ เตยปลาเผา อันนี้เผาบ่ทันแล้วครับกำลังขึ้นใหม่ ขนมครับ ลูกๆหลานๆอยากกินก็จัดไป นี่แหละครับ ใกล้สิฮอดข้างบั้งไฟแล้วพี่น้องก็อาจจะซ้ำๆแหน่จักหน่อยนะครับก๋วยเตี๋ยว ไก่ย่างส้มตำไปซั่นล่ะนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็ม่วนซื่นกับหมอลำอีกคณะหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถแห่กำลังบันเทิงอยู่ทางบริเวณวัด ถวายผ้าป่านะครับ อยู่
ต่อไปครับเขยนรก
บริเวณ เวทีครับ
ถอดถอดถอดออกมาไอ้สัก
ทีมงานส่องฟ้าครับตอนนี้
เมื่อกี้ถอดออกมาอ่ะตาพร้อมแล้วเปลี่ยนธงครับ
กล้องจับเวลาครับอยู่นี่แหละครับ
หกสิบผ่านไป
ส่องไม้ส่องมือ
อยู่ได้ได้เยอะ
เอ๊ะครับหน้าห้าน
แน่นอนของเพื่อนนะ
ป่องสองป่องสามครับบ่ใหญ่ครับ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับสบายใจ
ช่วงนี้
อารับผิดชอบเขยนรกครับขอทางครับ ไป
โอ้ โอ้ แต่ละบัง ยอมละละอีพอ โอ้ยมันก็ขึ้นโพดบังไฟ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ
ไปเบิ่งทีมงานจับเวลาครับ นอนซองกันเลยทีเดียว
เบนตัวออก ระบบการลมหางวางหาง
จุดนี้ห้ามเล่นการพนันนะครับ
เริ่ม
ห้าม ขายเครื่องดื่มด้วยนะครับ
เผยนันลกครับทะยานมือต้องฟ้า
เอาเดี๋ยวเราไปหาลุงแอดกัน
เสียโอครับเปะลงแล้วครับสามร้อยห้าสิบห้า
บ่าวบุญอุ่มบอกว่า
ยังบ่ทันเปะบ่ ว่ายังอีกอยู่ หมู่และสวงทั้งฟ้าบ่ได้แนมเนาะ
เจ้าฉบับครับ เจ้าฉบับเพิ่นล่างบั้งไฟอยู่ หลายบั้งเลยครับ ให้ได้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ เจ้าฉบับบั้งไฟ เพิ่นกำลัง ระดมพลครับ สิริเจริญกุหลาบแดงอัครชัยฟาร์มครับ อีกบังหนึ่ง บังบักใหญ่เลย ตองซีครับพี่น้อง อยู่ที่อู่โจโจ้การช่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวได้มาพอครับคุณลุงแอดครับ บ่าวบุญอุ้ม สาว บุญสวยครับตอนนี้ แต่กับบ่าวบุญอุ้มที่นี่เลย แล้วเจอกันใหม่ครับผม อันนี้คือบรรยากาศของงานบุญ บ้านเฮาครับ ช่วงท้ายแล้วพี่น้องช่วงท้ายแล้ว เจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลความปลอดภัยครับ กับข้าวกับน้ำก็ยังมีอยู่ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับสำหรับปีนี้ มีความสุขกันหลายๆพี่น้อง
ลำสิ่งลำยาวฝากตอนพี่น้องกันละกันค่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเจอกันใหม่ครับปีหน้าครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
ขับร้องโดยน้องเอมมี่สุริพรสาระผู้สาวมาจากบ้านนาดีตำบลดาและอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ฝากตอนพี่น้องในช่วงท้ายๆกันละกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจัดให้เด้อเดี๋ยวจัดให้